สวัสดีครับ วิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ จะพามาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่ระหว่างฟูแล่มนะครับปะทะกับเวสต์บรอมวิชนะครับผม เตะกันคืนนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ฟูแล่มนะครับอบูบาก้านะครับกองหน้าตัวเป้ายังติดโทษแบนนะครับ แต่ไม่น่าใช่ปัญหานะครับ เพราะสภาพทีมตอนนี้ ไม่ได้ใช้งานเขาอยู่แล้วนะครับ เกมรุกจะเปลี่ยนมาเป็นชุดของรูเบนลอฟตัสซีดนะครับกับอเลสซานดราบิโตวิชนะครับ มาด้วยระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ส่วนเวสต์บรอมวิชนั้น สองแนวรุกอย่างแซมฟิลแล้วก็ฮันลอบสันคานูนะครับ เจ็บลงไม่ได้ ส่วน สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ ไม่น่าจะเปลี่ยนจากเกมที่เสมอไบรตันมานะครับนำโดยเกรตี้ อีอันกาน่านะครับ แล้วก็คาเลนแกนนะครับ เวสต์บรอมวิชมาด้วยระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ สองทีมที่ฟอร์มแย่สุดๆในลีกนะครับ มาเจอกันเองนะครับ และนาทีนี้ต้องมองที่ตัวผู้เล่นซึ่งเป็นทางของฟูลแลมนะครับ ชื่อชั้นดีกว่านะครับ นักเตะแนวรุกดูอันตรายหลากหลายคนนะครับ และเล่นในบ้านระยะหลังนี้ถือว่ามีความเหนียวแน่นแพ้ยากนะครับ ดังนั้นกับราคาปอปอนะครับ ผมมองว่าถือหางฟูลแลมไว้ดีกว่านะครับ ฟูลแลมนะครับที่ยังไม่ชนะใครในบ้านไว้ก่อนเลยดีกว่าก็ได้นะครับ ผมวันนี้นะครับโอกาสดีสุดๆที่ครับ ที่จะน่าชนะกับเขาสักทีนะครับ เอาละครับฟันธงนะครับ อยู่ฟูลแลมชแลมจิตครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ